AUKEY PB-WL ศูนย์ สาม Power Bank รุ่นใหม่ล่าสุด ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์กำลังไฟสูงสุด สิบแปด วัตต์ แบตเตอรี่ Nanowire Technology ชาร์จได้ทั้งแบบมีสายและไร้สาย ได้มาตรฐาน มอก เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้มากับผลิตภัณฑ์ใหม่จาก AUKEY แบรนด์ดังจากประเทศเยอรมนีนะครับ ตัวนี้เป็น power bank แล้วเป็น power bank ที่ได้มาตรฐานมอกด้วย คนที่ใช้ power bank ทุกคนคุณจะต้องทราบเรื่องนี้ก่อน การที่คุณใช้ power bank เนี่ยมันหมายถึงว่าคุณใช้อุปกรณ์ที่มันมีเรื่องของกระแสไฟฟ้า มีเรื่องของแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยและประสิทธิภาพจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานมอกคุณกำลังเสี่ยงอันตรายอยู่ รู้ตัวไหมครับ power bank ของ AUKEY นะครับทุกรุ่นเลยนะครับเขาจะได้มาตรฐานมอกซึ่งจะทำให้คุณใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ได้มิลลิแอมป์จำนวนเต็มแน่นอน แล้วก็ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยใช้งานได้อย่างสบายใจเลย นี่คือ power bank รุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเลยนะครับ ชื่อรุ่นว่า พี บี ดับเบิลยู แอล ศูนย์ สาม เขาออกมามี สอง รุ่นด้วยกันครับ รุ่น ดับเบิลยู แอล ศูนย์ สอง คือความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์และรุ่นนี้ครับ ดับเบิลยู แอล ศูนย์ สาม ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ พามาดูกันใกล้ๆครับกับ AUKEY รุ่น พี บี ดับเบิลยู แอล ศูนย์ สาม ตัวนี้เป็น power bank ที่มีความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ อันดับแรกผมให้ดูรูปทรงและวัสดุรอบตัวก่อนเลยนะครับ นี่คือ power bank ขนาดความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ที่มีขนาดเล็กและเบามากๆนะครับ นี่ดูขนาดความเล็กของเขานะครับ อยู่บนฝ่ามือผมนี่เองนะฮะ โอ้เล็กมากๆ แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย ทำให้เล็กและเบาอย่างนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นเรามาดูวัสดุรอบตัวนะครับ
Okay.
AUKEY บอกว่าเขามีการเสริมตัวถังของ power bank เครื่องนี้นะครับ ด้วยวัสดุอลูมิเนียมนี่เป็นเส้นเดินขอบอยู่รอบๆนี้นะครับ อลูมิเนียมเนี่ยจะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับ power bank ตัวนี้ใช้งานแล้วอาจจะมีการตกหล่นบ้าง ตัวนี้จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้ และอลูมิเนียมยังช่วยเรื่องของการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีด้วย เป็น power bank ที่ชาร์จได้ทั้งแบบมีสาย และก็แบบไร้สายนี่เห็นไหมฮะ มีสัญลักษณ์ wireless charging อยู่ตรงนี้ แล้วก็เขาจะมีพอร์ต ยู เอส บี เอ หนึ่ง พอร์ต มีพอร์ต Type C หนึ่ง พอร์ต แล้วก็มีหน้าจอที่บอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับ อยู่ในนี้ด้วยเลย โอ้โห นี่เป็นไง น่าใช้ไหมครับ รอบๆตัวนะครับ ด้านหลังมีขาตั้งกางออกมาอย่างนี้ได้ ด้านหน้ามีถาดรองโทรศัพท์มือถือ ให้คุณใช้งานในระหว่างที่ชาร์จ คุณสามารถดูหนังฟังเพลง ไปด้วยได้เลยแบบนี้นะฮะถือว่าสะดวกมากๆ สิ่งที่เป็นความแตกต่างนะครับระหว่าง power bank ของ AUKEY กับ power bank แบบทั่วๆไปในท้องตลาด นั่นก็คือเทคโนโลยีที่เขาใช้ในแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านใน power bank ตัวนี้ครับ AUKEY เนี่ยเลือกใช้แบตเตอรี่จากบริษัทที่ชื่อว่า Amprius ถ้าคุณเข้าไปในเว็บไซต์ของ Amprius นะครับ คุณจะรู้ได้ทันทีว่านี่คือบริษัทแบตเตอรี่ที่ถูกจัดจำหน่ายให้กับผลิตภัณฑ์ในระดับ High-End ระดับโลกเลย Amprius เนี่ยเขามีเทคโนโลยีเฉพาะสำหรับแบตเตอรี่ของเขานะครับที่ชื่อว่า Nanowire Technology Nanowire Technology คือเส้นใยเล็กระดับนาโนที่ถูกนำมาสร้างเป็นขั้วแบตทำให้ขั้วแบตตัวนี้นะครับมีความสามารถในการจ่ายไฟให้อิเล็กตรอนที่สูง แล้วก็มีประสิทธิภาพสูง และมีขนาดที่เล็กสามารถจุไฟได้มาก นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม power bank ของ AUKEY รุ่นนี้นะครับถึงมีความจุเต็ม สองหมื่น มิลลิแอมป์ได้ในขนาดที่เล็กและน้ำหนักเบาขนาดนี้นะครับและในขณะเดียวกันนะครับแบตเตอรี่เทคโนโลยี Nanowire ตัวนี้นะครับยังให้กำลังไฟและการจ่ายไฟที่มีประสิทธิภาพสูง มีความทนทานและมีรอบการชาร์จที่มากกว่าแบตเตอรี่แบบทั่วๆไปทำให้ power bank ของ AUKEY รุ่นนี้นะครับมีความคุ้มค่ามากๆเมื่อเทียบกับราคา คุณดูราคาอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องดูด้วยว่าของเขาเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ดีแล้วใช้งานได้ยาวนานมีรอบการชาร์จมากขนาดไหน หารต่อราคาที่ต้องจ่ายแล้วคุ้มค่ากว่ามากๆครับ AUKEY พี บี ดับเบิลยู แอล ศูนย์ สาม นะครับเป็น power bank ที่มีกำลังจ่ายไฟสูงสุด สิบแปด วัตต์ แล้วรองรับทุกเทคโนโลยีการชาร์จที่มีอยู่ในทุกวันนี้เลยนะครับ ถ้าคุณใช้พอร์ต ยู เอส บี เอ คุณก็จะได้ใช้ Qualcomm Quick Charge สามจุดศูนย์ จ่ายกำลังไฟสูงสุด สิบแปด วัตต์ ถ้าคุณใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C คุณก็จะได้ใช้ Power Delivery สามจุดศูนย์ จ่ายไฟสูงสุด สิบแปด วัตต์เช่นกัน แล้วถ้าคุณชาร์จด้วยระบบไร้สายนะครับหรือ Wireless Charging คุณก็จะได้ใช้มาตรฐาน คิว ไอ หรือ Qi ซึ่งรองรับกำลังไฟตั้งแต่ ห้า วัตต์ เจ็ดจุดห้า วัตต์ และสูงสุด สิบ วัตต์ ไม่ว่าคุณจะใช้อุปกรณ์ที่เป็น iOS หรือว่า Android นะครับ หรือว่าจะชาร์จแบบมีสายหรือไร้สายก็ตามแต่ทุกเทคโนโลยีการชาร์จ power bank ตัวนี้รองรับหมดครับ ยกตัวอย่างนะครับ ชาร์จกับ iPhone นะครับแบบมีสายภายในเวลา สามสิบ นาทีเนี่ยจะได้แบตเตอรี่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งคุณผู้ชมจะใช้คู่กับสาย C to Lightning ที่เป็นสายแท้ของ iPhone หรือจะใช้สายที่ผ่านมาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ นะครับของ AUKEY รุ่น ซี บี ซี แอล หนึ่ง ก็ได้ประสิทธิภาพเท่ากัน ผ่านมาตรฐานมอกมาได้แสดงว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดีนะครับ Power Bank ของ AUKEY รุ่นนี้นะครับมีระบบ Built-in Safeguard ที่จะป้องกันเรื่องของไฟรั่วไฟช็อตไฟเกิน หรือแม้กระทั่งความร้อนในขณะการชาร์จ เรียกว่าป้องกันได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย Power Bank AUKEY รุ่น พี บี ดับเบิลยู แอล ศูนย์ สาม ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ราคา สองพันแแปดร้อยเก้าสิบ บาท และยังมีรุ่น ดับเบิลยู แอล ศูนย์สอง ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทให้เลือกด้วยนะครับ รับประกัน สอง ปีเต็มได้มาตรฐานมอก หาซื้อได้ที่ Lazada Shopee เจ ดี Central ไลน์ at AUKEY Thai Facebook Page AUKEY Thai เว็บไซต์ aukey dot co dot th และร้านตัวแทนจำหน่าย Jmart iStudio Power Mall Power Buy Loft B-Trend บี ทู เอส True Shop K-Love Phone และร้านตัวแทนจำหน่ายที่มีใบรับรองจาก AUKEY Thailand ทั่วประเทศ